สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องพ่อบ้านทุ่งรถไถซิ่งเรื่องวุ่นๆของพ่อบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องวิธีการบำรุงดูแลรักษากรองอากาศของเครื่องตัดหญ้าครับ โดยรุ่นนี้นะครับ ย้ำนะครับว่ารุ่นนี้บางทีมันอาจจะเป็น หน้าตาไม่เหมือนกันครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ แกะตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ก็จะเห็นฟองน้ำตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับหลายคนลืมดูแลรักษาทำให้มันเกิดอาการอุดตันทำให้เครื่องไม่มีแรงกินน้ำมันแล้วก็ สตาร์ทติดยากนะครับ พอมันตันมากๆ มันก็จะทำให้กรองอากาศเนี่ย มีเศษฝุ่นเข้าไปข้างในแบบในภาพครับ แล้วเรามาดูวิธีล้างทำความสะอาดกันครับ ก็แค่ เอาไปชุบแล้วก็ขยำในน้ำแชมพูนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ขยำขยำ เหมือนกับเราซักผ้าครับ แต่ว่าเราก็เบาแรงกว่า เพราะว่า อันนี้มันเป็นฟองน้ำนะครับ แบบนี้เลย หลังจากฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาตากทิ้งไว้ให้แห้งครับ แล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปในการเอาแปรงสีฟันเก่าครับมาถู พวกเศษคราบที่มันเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับ มันจะมีบ้างครับเป็นส่วนน้อย ซึ่ง ถ้าเราปล่อยพวกนี้ไว้นานมันจะเข้าไปในหัวลูกสูบแล้วทำให้เครื่องหลวมเร็วนะครับผม ถ้าเราหมั่นดูแลเป็นประจำเครื่องจีนแดงก็อยู่กับเราได้นานครับ แต่ถ้าเราไม่หมั่นดูแล แม้แต่เครื่องแท้ HONDA แป๊บเดียวก็ลาโลกครับ พอฝั่งคาบูฝั่งเครื่องยนต์เสร็จแล้วก็จะมีฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็แปรงถ้าจะให้ดีก็ล้างด้วยน้ำด้วยเลยก็จะออก ง่ายกว่านี้ครับ พอเสร็จแล้วครับ เราก็เอากรองที่ตากแห้งแล้วนะครับ มาใส่กลับ เข้าไปที่เดิมครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็ ปิดฝา แต่ว่าฝาตัวนี้มันจะมีเดือย มีสลักตรงนี้นะครับ ให้เราทำการใส่เข้าไปให้ ตรงล็อกของมัน มันก็จะทำการปิดฝาได้ครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงล็อก มันจะปิดฝาไม่ได้นะครับ ก็สังเกตดูดีๆ สำหรับเครื่องตัดหญ้ารุ่นอื่นก็ ถ้าเราหมั่นดูแลรักษา ตัวกรองอากาศเนี้ย ถึงมันจะหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราหมั่นดูแล เป็นประจำดูแลเหมือนกันเนี่ยมันก็จะยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ไปได้เหมือนกันครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ